สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่งละ เดี๋ยวนักกีฬามิสเตอร์ไทยแลนด์รอบแรกก็ต้องรายงานตัวเตรียมเข้าแข่งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เราจะมาดู เบิร์ดกิจนะครับ เข้าแข่งในรุ่นของ Body Classic นะครับ แล้วก็มีพจจีแมน มีน้องกบ มีพี่ปัด พี่ก๊อฟนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนที่มาแข่งในวันนี้ นะครับ ก่อนอื่น ทุกคนก็ต้องรู้ว่าการเพาะกายเนี่ยเวลาแข่งมันจะต้องทาสีให้ตัวดำแต่บางคนยังไม่รู้เลยตกลงมันคือสีอะไรมัน เป็นยังไงนี่ครับก็ สีนี้นะครับคือสีทาตัวนักเพาะกายส่วนมากที่ฮิตมากๆก็คือยี่ห้อนี้ครับยี่ห้อ Dream Tan นะครับลักษณะของตัวสีเนี่ยเปิดมา ก็จะเหมือนแบบออกแนวช็อกโกแลตช็อกโกแลตนิดนึงสีจะเป็นลักษณะของสีครีมเหมือนโลชั่นนะครับซึ่งเวลาทาไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ สีผิวเราเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะครับเริ่มจาก นี่นะครับนี่คือสีเดิมนะอยู่ฝั่งนี้ ผมจะลองทาฝั่งนี้ไปวิธีทาเนี่ยส่วนมากก็จะ ตบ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 ไปนะครับแล้วก็ทาหมุนเป็นวงกลม จน สีมันเกลี่ยเข้ากันดีซึ่งสีตัวนี้เป็น oil base ก็คือมันจะเป็นสีครีมน้ำมันน้ำมันนะครับ เวลาเช็ดก็จะเช็ดออกยากนิดนึงต้องใช้พวกสบู่พวก oil ล้างนะครับนี่ก็สังเกตดูว่าสีก็จะเปลี่ยน นะครับการปรับสีผิวปรับเพื่ออะไรบางคนสงสัยว่าทำไมต้องทาสีดำๆทาให้กล้ามขึ้นเหรอหรือยังไงจริงๆแล้วการทาสีเนี่ย มันเป็นการ ลบข้อได้เปรียบเสียเปรียบของเรื่องสีผิวนะครับสังเกตดูว่าถ้าคนดำๆเนี่ยสังเกตไหมเวลา เวลาดูปุ๊บเราจะรู้สึกว่าคนดำเนี่ยกล้ามใหญ่กว่ากล้ามมันชัดกว่าเพราะว่าการที่เฉดมันดำเนี่ยทำให้เห็นร่องลึกเห็นลายกล้ามเนื้อได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนนึงมาขาวคนนึงมาดำเจอไฟเวทีปุ๊บแล้วแบบสีผิวมันต่างกันเพราะฉะนั้นเขาต้องการปรับเบสสีผิวให้ทุกคนเป็นสีเดียวกันเพื่อตัดข้อได้เปรียบเสียเปรียบของเรื่องของสีผิวออกไปแล้วก็ตัดสินกันที่กล้ามเนื้อล้วนๆนั่นเองนะครับ อ่า ก็ ลองดูนะครับแล้วก็เนื่องจากมันจะต้องมีการทาสีมือไม้เลอะเนี่ยเดี๋ยววันนี้ขอใช้อุปกรณ์พิเศษในการถ่ายคลิปนะครับก็คือ นะ ซิปล็อกพลาสติกนะครับ ก็ ภาพมันอาจจะมัวๆนิดนึงนะก็ ลักษณะนี้แล้วกันเนาะ ป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานแข่งครับ เขาบอกตามกติกาต้องทาหน้าด้วยนะครับ ดูดี
ไปตัดเอาเองนะกู
ไงบ้างครับ พร้อมยัง
พร้อม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือทาสีอย่างเดียวครับ
ก็ใกล้ละ
ครับผม
กินอะไรไปบ้างละ
กิน กินอะไรนะลูกเกดอย่างเดียวเลยยังไม่ยังไม่กินเลย
และ และจะกินอะไรต่อไป
ช็อกโกแลต <laughs> รอมานาน
ก็เดี๋ยวรอดู
ครับผมเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ
ช่วยเชียร์ด้วย
ภูมิสิริกุลนะครับฟลิกเวย์ครับเจ็ดสิบเจ็ดครับนายมนตรียะสูงเนินนะครับ ซี เอ็น ยิมฟิตเนสโคราชครับเจ็ดสิบเก้าครับนายปรัชญาเนตร พอครับ ท่าที่สามครับ side chest พร้อม up พอครับ ท่าที่สี่ครับ back double bicep พร้อม up เจ็ดสิบหก เก้าสิบเก้า กรรมการท่านที่หกนะครับ
ไงบ้างครับ
จะเป็นลมนะครับ
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นผลกัน สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับชาลีนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ก็เดี๋ยวชาลีช่วยอธิบายหน่อยว่าแถวนี้นี่มีประวัติไว้ยังไงบ้าง
อ่า อ๋อแถวนี้ก็เป็นสถานที่เกิดเหตุของ เอ็ม วี ชาลีนะครับ ซึ่ง เราได้ใช้สถานที่นี้ในการถ่าย เอ็ม วี เป็นส่วนใหญ่ฮะ
ก็
ก็คือตลาดโต้รุ่งขอนแก่นนะครับ
อ่า ก็คือในมุมนี้สังเกตพวกแยกไฟแดงนี่ดีๆพวกเซเว่นร้านคงร้านค้า
อ่าครับ อ่ามุมนี้ ครับ เป็นจุดที่เอ่อเป็นการแท็กมือกันกับเพื่อน
อ่า
ช่วงเอ่อช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนท่อนร้องครับ
อ่าครับ ก็
อ่า
วันนี้เรามาอยู่กัน
ครับ
ที่นี่นะครับ
อ่า
ถนนอะไรนะตลาดโต้รุ่งขอนแก่น
โต้รุ่งขอนแก่น ครับ
เดี๋ยววันนี้ FREX The REX จะมาดูสถานที่ถ่ายทำชาลีครับ มาเดินเล่น
ครับ
โอเคไปไปกันดีกว่าไป
ไป
ชาลี
เพลงของ
ว่าไงนะครับ
ค่ายชาลีฮะ
อ๋ออันนี้มาดูเพลงค่ายชาลี
อ่า จะให้กลับมาทำอีกก็คงไม่ทำฮะ
ชาลีจะเต้นโชว์ป่ะครับ
อ่า คงคงเต้นโชว์ได้แต่ไม่ถอดเสื้อฮะ สังเกตได้ว่าช่วงนี้ก็เปิดเพลงคล้ายๆชาลีนะ
เออ
แนวเดียวกันเลย ซอยนี้เอง ต่อไปเส้นที่จะถึงก็เป็นเส้นของอ่า ในในฉากที่เปิดตัวนะฮะ คือที่เดินถอดเสื้อก็เป็น
โอเค
บริเวณด้านหน้าเลยฮะ หายไป